สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะมื้อนี้เดินทางมาที่วัดปู่สี่ศูนย์นะคะเนาะมาขอแนวทางโชคลาภ นะคะ ไปฝากพ่อแม่พี่น้องทางไกลนะคะเนาะ งวดนี้หนึ่งกันยายนนะคะสองห้าหกสี่นะคะเนาะมาตามหวยสูตรคำนวณนะคะเนาะว่างวดนี้จะได้ตัวใดนะคะเนาะเขาบ่เขาก็มาตามให้ท่านผู้ชมคือเก่านะคะเนาะปู่สี่ศูนย์นี่เพิ่นจะเข้าตลอดนะคะ ถ้างวดบ่เข้าก็คือบ่เข้านะคะท่านผู้ชมถ้าเข้าก็คือเข้านะคะเนาะ กันนั่นละนกก็เลยนำเสนอเป็นแนวทางให้นะคะเนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกน้ำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะฝากช่องน้อยๆนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมแน่เด้อค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังนำกันเลยงวดนี้จะได้ตัวใดนะคะ งวดหนึ่งกันยายนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเนาะกะให้พิจารณาเบิงมักบ่มักบ่เป็นหยังค่ะบ่มักก็บ่ซื้อนะคะมักก็ค่อยซื้อเนาะหนูบ่ได้บังคับนะคะเนาะ แค่เฮ็ดให้เป็นแนวทางซื่อๆเนาะค่ะเนาะค่ะเราจะไปรับชมรับฟังนำกันเลยค่ะเนาะ
สิบห้างวดติด วิ่งห้าตัวเดียว
งวดนี้บ่คะ
<coughs> งาน
เบอร์ปูเขียนงามแท้วะ
เนาะ
<laughs> ตัวหนังสืองามเลย
วิ่งห้า เอาล่างเนาะ มันมาถึงเนาะ
เปิด
โอ้ตัวหนังสือไหม
เพิ่นน่ะ <laughs> อยู่บัดนี้
เอาตัวตีตัวแดง
<laughs> เขียนจากอัน ถ่ายมาหัวเนาะปู่ก็ได้
วิ่งล่าง ห้าตัวเดียวนะล่าง เราจะพูดได้ ห้า เจ็ด ห้า แปด ตัวนี้เน้น
เขียนสดๆเลยบ่ดิปู่ <laughs> ป๊าดจะเป็นงามเนาะ
งาน เน้นเน้นด้วย
อ้าวปู่ก็เขียนข้างซ้ายตัวนี้
เคียงเคียงข้างซ้ายเด้
<laughs> นกก็นกก็เขียนข้างซ้ายนกคือเขียนบ่ได้คือปู่อะ
ว่า
งามเนาะตัวหนังสือไหม
อ่า
มันจะเป็น
ตกเรื่อย
ห้าศูนย์มาตัวนึงนะ ตัวนี้ตัวร่องมันนั่น
โอ้แต่เป็นเขานักเรียนโรงเรียนเขียนงามมาแต่
ห้า ห้า
เจ้ามาเรียนเขียนชื่อว่า
อืม
อันนี้สิบสิบ สิบห้างวดติดล่างอย่างเดียวนะ
โอ้ล่างอย่างเดียวบ่คะ
มันจะเป็นงวดที่สิบหกบ่
หาศูนย์ก็สิมาอีกบ่ค่ะปู่ บนออกล่างบ่บัดนี้
มันบ่มีดอกหาตัวหนึ่ง แต่ว่ามันจะมีอย่างเดียว แปดกับเจ็ดมาตัวห้ากับหนึ่งห้า ห้าสามหนึ่งอันที่ประหัตเอาไปลงใส่พวกลุงสีลุงยังนะ
จ้ะ
อืมครับ
ปีปีปีหกสี่มันหลุด มันจะได้ วิ่งห้า แต่ว่าขันนอจับมันจะเป็นหกคู่แต่ว่าตัวกลับมันจะเป็นสิบสองคู่ก็คือ
น้อง
ห้าอย่างเดียว เอาได้ดี มันเป็นได้บกไฟสิเนี่ย มัน เจ็ดกับแปด วิ่งล่างสองตัวมาตัวนึงมันผิดไปซื้อแต่ว่าตัวนี้มันเดินดีตลอด งวดที่ผ่านมาในสี่สาม อันนี้เจ็ดห้าสามมันเด่นสามเลย เมื่อก่อนเด่นเก้า ศูนย์กับศูนย์กับเก้ามาตัวนะ ก่อนจะมาทำว่า ว่าสุดนี้ เดินดี
เดินดีเด้อปู่
เดินดี กลับตัวด้วยหรือ
อืม
หานี่ล่างกลับตัวด้วย
ล่างอย่างเดียว
ล่างสี่คู่
บ่ขึ้นบนมันบ่ปู่
ล่าง ล่างนี่วิ่งหา
เงินวิ่งห้า โลกวันนี้เราเล็กที่เจอกัน
อันนี้เลข เลขแปดสามนี่คือเลขกุมารเนาะสัน
แม่น เลขไอ้จุก
<laughs> เหล็กไอ้จุกยังไงวาจั่ง
เลขไอ้จุก
มันสิงมัน
ซั้นนะ
เอาเลข เอาเลขไอ้จุกมาจากไหนปู่
ก็จะไม่สวดสวดให้มันออกของว่าแม่
หมู่บ้านนี้ หมู่บ้านนี่บ่ครับ
มันสิงแมนบ่เศร้าสิงแมนบ่ออก
อืม
อืม
แม่มันเหนื่อย
เมียก็เลยมาให้ปู่เฮ็ดให้บ่
อัน
อืม
บ่ได้ขามันดอกกินยาอย่างบุมันมันได้หรู
อืม
อืม
รู้ลูกนะ
อืม
จ้ะ
มันรู้รู้แล้วมัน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 หนีไปใส่
อืม
มันได้อยู่น้ำแมนตลอดเดี๋ยวก็เที่ยวสิงแม่เดี๋ยวกันนั่นนะ
อืมใหญ่แล้วไปปู่แต่จักเดือนแล้วเจ้าค่ะ
มันก็จะง่ายเติบนะ
อืม
เนี่ยเจ้าก็
อืม
นั่นไปแล้ว
หนูหนูไม่อยากไปเกิด
อืม
หนูจะอยู่กับแม่ถาม
อืม
อืม
อืม เว้าไทยเด้อ
มันแม่เฮ็ดงานบ่ได้บัดนี้
แม่น
ผูกแขนให้เขาหน่อยเรื่องดวงว่า
<laughs>
โอ้ได้แปดสามจัง
มันเสียงก็จะเอาไปเบิดเขาหมองบอลเอาไปฮอดสุรินทร์
บ่ออกเด้อปู่
มันมันสู่เขาเจ้า
อืม
อืม
วันนี้อยู่ทั้งเฮียน พัดลมมันเสียมันมันก็ไปเปิดเองพัดลมเดี๋ยวเที่ยว
อืม
เฮ้ย
เปิดเที่ยวปิดอยู่
อืม
กล้าอยู่ที่เนี่ยนั่น
ไฟมันนั่นคันมันมืดจังสิมันก็ไปเปิดเองปิดเอง
อืมอืม
อืม
ไฟทั้งพัดลม แล่นในน้ำเฮียนนี่ มันผู้อยู่น้ำมันก็ย่านเนาะ
อืม
ไปมันมันไปหาหม่องใดมันก็ไม่ได้เถียงกันเจ้ามานี่มันบ่เถียงเลย
อืม
มีแต่ว่านั่งคัดสมาธิ
เจ้าค่ะ
มาหมดก่อน คุยกันไหม
เดี๋ยว
โอ้ครับ
นี่ก็มีแขกอยู่
ครับครับ
ค่ะท่านผู้ชม วิ่งหาล่างนะคะ อันนี้ของปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะสรุปให้นะคะ วิ่งห้าล่างอย่างเดียวนะคะเนาะ แล้วก็ มีตัวเน้นนะคะห้าแปดแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะเนาะ ตัวร่องนี่จะเป็นห้าศูนย์แล้วก็ห้าสองเนาะค่ะเนาะ ของปูนี่คาดว่าจะเป็นห้าหลักสิบนะคะท่านผู้ชมเนาะ เนาะส่วนเลขแปดสามนี่เป็น เลขเพิ่นมาเมื่อวานนี้นะคะเนาะเป็นอ่า ลูกเพิ่นนะคะที่ที่หลุดนะคะอ่าบอกง่ายๆก็คือแทงนะคะ แล้วก็บ่ยอมไปไสนะคะ มาคอยสิงแม่นะคะบ่ออกจักเทื่อเนาะบัดแม่เพิ่นก็เห็นว่าเลขลอยมานี่แปดสามตัวแดงจึ้งคืงนะคะเนาะ มาหาปู่สี่ศูนย์เมื่อวานนี่ให้ปู่สี่ศูนย์ให้เพิ่นเอาออกให้นะคะ เพิ่นบ่ยอมออกนะคะ แม่ก็เฮ็ดงานบ่ได้นะคะท่านผู้ชม เนาะคอยเข้าสิงแม่ตลอดนะคะ นี่ล่ะ อันนี้บัดถ้าได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเนาะ นะคะเนาะ อันนี้เราก็มาเบิ่งของปู่สี่ศูนย์ชัดๆกันอีกครั้งนะคะ วิ่งห้าล่าง เน้นที่หาเจ็ดหาแปดนะคะเนาะ ห้าศูนย์กับหาสองเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เนาะก็มีแค่นี้แหละค่ะ มีแต่ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆมันๆถือเลขไปนำกันเด้อค่ะ มักตัวใดก็จังซื้อเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะเนาะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเนาะ งวดนี้ก็หนึ่งกันยานะคะเนาะท่านผู้ชม นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเนาะไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ